โอเค สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม MINHO มาวันนี้เราจะมาเล่น Minecraft แต่ อ้าว วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft แต่ ว่า เอ่มเราจะสร้างห้าวงจร redstone ที่ แปลกหรือคุณควรรู้ที่สุดมา
ตอนนี้
หรือหรือบางวงจร redstone ก็คือการแกล้งเพื่อน
นาง
ในเกมนั่นเองนะ เก็บมา หยุด stop เอ่ม
โบ
โอเคมา ผมลง add-on ไว้อะ
แล้วที่บอก
โอเค เราจะเอ่ม หยิบของที่ add-on เขามาให้ก่อน ไม่ต้องละมา อย่างแรก เรื่องจอ redstone แรก ทุกคนใครไม่รู้คือแบบ ก็ไม่แปลก ทุกคนยังคงรู้ผมจะสร้างวงจรอะไรแล้วใช่ไหม
ใช่
นี่นี่คือวงจรอะไร เดี๋ยวนะ ผมเอาเรือมาก่อน เรือ นายอยู่ไหนอะอะ นายอยู่ไหนอะอะ ฉันหมายถึงเรือ วางเรือไว้ไหนใช่ไหม ฉันบอกว่าหยุด หยุดได้แล้ว โอเคมา เดี๋ยวมา แล้วก็เอาวิลเลจเจอร์ วิลเลเจอร์ ฮะนายอยู่ไหนวิลเลเจอร์ นั่นไงนายอยู่นั่นเอง นั่งบนเรือซะโอเคมา
มีเรื่องจริงหรือปลอม
นาย นายดื้อนายก็ต้องโดนนี่ นายรู้นายจะโดนอะไร พี่ขอโทษ
มีเรื่องจริงหรือเรื่องปลอม
มีมีมี
<laughs> ทุกคนดูดิ ดูเลยจ้าไม่นะ
มีมาดูนี่ใคร
แยม
โอเคมา กับดักที่สอง
มี มีมาดูนี่ใคร
สำหรับ
มี มีมาดูนี่ดิ
สำหรับอ๋อนี่ไงมันอยู่นี่
มากินไหมเดี๋ยวแม่ก็ไม่กินไอติมแหละมานี่แล้ว มาปากกินที่โหก่อน ดูก่อน มี ได้ยินไหมโอ้ยไม่ป้อนละใคร
โอเคมา เอ่ม
ฮะ
โอ้กี่โมง
เราจะต้องการ
ใครอ่ะ พี่บูมอุ้มใครอ่ะ
โอ้ย
ฮะ
บังจอเนาะ
เหรอ
เราต้องการ
แล้วพี่โออยู่ไหนพี่โอ
เราต้องการเราต้องการเราต้องการโอเคกับดักอันที่สองก็คือ
ส วยเลย
T N T อะ
โอ้สวย
T N T
แล้วเอาใส่รองเท้าอะไรคิตตี้เหรอ
ใช่
เอาของใครใส่ให้
ใครมา
ใส่เอง
ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมผมทดลองทด
รองเท้าไหม
ทด ทดลองกับดักให้ดู
รองเท้าเหรอ
นี่ทำแบบนี้
ของพี่บูม
แล้วเต้นอะไรอ่ะ
นั่นน่ะ
คนที่เล่าเหรอ
ขุดขุด ขุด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  ขุดขุดแล้วก็ขุดแล้วก็ ไปเจอกันตอนเสร็จเลยละกันสามสองหนึ่งโอเคมาทุกคนนะนี่นี่คือกับดัก
ไม่มีใครเปิดประตูให้หรอก
สมมุติผมเป็นเพื่อนนะ ใช่ไหม ที่ต้องเป็นเอาชีวิตรอดไม่งั้นไม่ตาย
จริงด้วย
ฮะข้างล่างมีเพชรฟรี
มาละเห็นไฟ
น้องล่าเปิดเปิดไฟห้องเองสิ
ขอลงไปหน่อยอ้าไม่นะ ไม่พี
ถึงไหมคะ
เอ็น ที ไม่นะ
น้อง
เอือ
น้อง น้องเปิดไฟถึงไหมน้อง
นั่นแหละ
น้องเปิดดิ
น้อง
ทำไมผมถึงบอกว่ามันอันตรายเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมันอันตราย
เข้ามา
ก็นั่นแหละ
ไม่โดนเปิดแล้วไม่ค่อยไป
ตอนนี้กี่กับดักแล้วนะหนึ่งสอง
ไม่สบายก็นี่แหละเพราะว่า
สองกับดักแล้วกับดักที่สาม
ตากฝนเหรอ
อันนี้สนุกแน่
ใช่ตากฝนผมตากเหงื่อไม่นิ่ม
กับดักนี้คือแบบ
ให้เนี่ยดูดิลูกไม่กินเลย
เอาไว้แกล้งเพื่อนได้เลยนะ
วันนี้ป้อนคนนี้ดูคนนี้
อันนี้
ทุกวันน่ะต้องป้อนตลอดเลยอ่ะโอ้เอาคนเก่งเนี่ยคนสวยนี่จะหมดก่อน
และเพชร
สวยมากสวย
เพชรต้องการเพชร
เนี่ยพเนียง
Block of เพชรนั่นไง Block of เพชร
เออ
อ่ะห้ามแล้วฉันก็เอาเอานั้นถ่าย
สองทุ่มแล้วเนี่ย
โอเคมา
ทุกวันก็เล่นตะลีตะเหลือก
นี่เอาอันนี้และถ้าคุณดูแบบนี้ ฉันบอกว่า
นั่งอยู่ตรงนั้นให้มาเปิดเองเถอะ
จริงเหรอ
โอ้ทุกครั้งแบบมาเปิดไงเดียวนะถ้าเข้ามานะ ไม่รู้เขาไม่พูดก่อนไม่มีเปิดประตูให้เนี่ยเปิดประตูทิ้งไว้ให้เขาไง
ขอเป็นโหมด วิญญาณ และบุ้ม
ไม่ได้ส่องดู
ถ้าผมไม่ตัดต่อคลิปมันต้องนานขนาดนั้นนี่
มินโฮ
ถ้างั้นก็ออกไปเปิดแล้วล่ะ
ฮะ ฮะฮะ
ไปกินข้าว
ก็เปิดก็ไม่รู้ระเบิดก็ยาวขึ้นมาเลย
โอเคมาผมทำกับดักเสร็จแล้ว
ไม่รู้ อะไร
นี่
ไม่ทันได้กิน
ถ้าขุดตรงนี้มันจะระเบิดเชื่อผมไหมถ้าไม่เชื่อ
ฟัง
ขอขออภัย
ถ้าเขาพูดอะไรเมื่อกี้
น่ารักเลย ฮัลโหล อ้าวกับดักใช้งานไม่ได้ โอ้ตายแล้วไม่จริง ใช่ไหม แป๊บนะทุกคน ขอแก้กับดักเองก่อน นี่ทำแบบนี้ ใครอยากทำก็ ลองไปหาทำดู ใช่ไหม เดี๋ยวนะเราวางเงิน เงินไว้นี่และก็ เอาใหม่เอาใหม่ทุกคนเอาใหม่เมื่อกี้เทปปลอม ผมแค่ลืมวาง redstone ลาลาลา อ่าไม่ ไม่นายไม่เกี่ยว นี่แน่นายไม่เกี่ยวนายไม่เกี่ยวนายไม่เกี่ยว ผมควรปรับเป็น peaceful จัง ไอ้นายน่ารำคาญ นี่สมมตินะ เราอยู่ตรงนี้และเราขุด ทำไมไม่มี ที เอ็น ที มาฮัลโหล
อืมนั่น นั่นจะกินกาแฟแล้วนี่นั่นไปเชยเชยอะคุณ
แป๊บนึงนะ
เชยเชย หารีบหารีบน่ะจะเอาไปส่งไปให้
อ้าวไม่ได้เหรอ
กลุ่มอา
ก็แต่กับดักนี้ได้
หาไม่เจอ
ง่ายแน่นอน นี่กับดักเมื่อกี้ไม่ได้ เป็นกับดักที่สาม ไม่ เราจะเอาแค่มันได้โอเคมาอันนี้กับดักที่สามใช้ไม่ได้กับดัก
ลาเปิดให้กุ้งหน่อยเร็ว
กับดักนี้ใช้ได้แน่นอน
เอาล่ะเปิดให้กุ้งเร็ว
แม้มันจะไม่เนียน
เร็ว
มีมาแล้
ก็ตาม
เร็วกุ้งมา
ว
โอเคมากดทีเอ็น
แล้วเร็วเปิดให้กุ้งสิ
ที แบบนี้
อืมกุ้ง เดี๋ยวจมูกจะได้ไม่ยาวนะคะ
และเราก็จะเขียนว่า
เพราะเราพูดความจริงตลอด
เขียนว่า
มาใกล้ข้าวหมดแล้วใช่ไหม
ค่ะอากงซื้ออะไรมาฝาก รางวัล
แล้วคนที่มันสมุดเหรอ
มีเพชรอยู่ตรงนี้มา
เออเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูอ่ะเร็วเร็วกินก่อน
ไปกัน
เดี๋ยว อ้าววิกกี้ส่องดูยังอยู่เลย
มีเพชรอยู่ตรงนี้
ขับมาไวแท้
โอเคเรียบร้อยและบุ้ม โอเคมามาดูกัน สมมุตินี่คือเพื่อนผม
กินข้าวไงอ่ะ
โอเคมา
ไม่ได้มาน้องเหรอ
โอเคมาสามสองหนึ่งวี
นี่ถามนี่ใครอ่ะ ถามนี่ใคร
เพชร อ้าวนั่นไม่ใช่เพชรไม่ อ่าไม่ตาย
มันบอกว่า
นั่นแหละถ้าถ้าถ้าเพื่อนคุณหนีทันเขาก็ไม่ตาย
นี่ เออ
ปลาไข่หนึ่ง
มาม่าก็ว่าเหมือนคล้าย
แต่ผม
มีเรื่องของอะไรอยู่
แต่มันก็ใช้ได้
แต่ดูว่าเดียวอ่ะ
ที่เห็น
ก็นั่นแหละถ้าเขาอยากฆ่าตัวเองก็
ถ่ายให้ลาดู
คิดว่าคนประท้วง
ขอบคุณนะเพื่อน ขอบคุณนะเพื่อนฉันก็เป็นหาวิธีการตายอยู่ด
คิด คิดว่าคนประท้วง
ี
ไม่ใช่ประท้วงคนไปต่อคิวซื้อ นี่แม่วันนา ว่าจะไป
บายบาย
ต่อคิวที่นู่น
วี เออ โอเคถือว่ากับดักนี้ใช้ได้ กับดักต่อไป
นี้รถเข้าสู่
มอนสเตอร์ลองหน
เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
มา
กี่โลละ
แสนแปดหมื่นห้าพันกว่า
โอ้ แสนแปดเลยเหรอ
กับดักนี้ใช้ได้แน่นอนทุกคน
ไม่เคยเลย
เดี๋ยวผมจะขุดดิน
กินข้าวยัง
ไม่กิน
เหรอ จะกินไหม
เพราะผมจะโอเคมากับดักที่สี่
ต้มไข่ให้เอาไหม กินไข่ก็แล้วกันเอาไข่ต้มไหม
เอิมเราจะต้องการ
ไข่ดาว ไข่ทอด
เกียว เกียวฟู
ไข่ทอด
เพชร
ไม่ต้องมันหิวมันรำคาญมันหยุด
ไม่เอาอ่ะ
แบบนี้
มันพูดให้มันพูดมาก
และบูม
น้ำหนักมันก็ตีเยอะ
แล้วก็เอา monster มา
นี่ไงมีหมูกรอบ
creep เป็น creeper
อ๋อมีหมูกรอบนี่กับนี่
ต้องเป็น creeper ซอมบี้กับ creeper
ก็
นี่เร็ว
อย่างเนียนอะ
แปดกว่าแล้ว
นี่ปลาหมูกรอบหมูกรอบกับคะน้าปลาเค็ม
creeper และ
เฮ้ย
ยาล่องหน
เออคะน้าปลาเค็มด้วย
invisible invisibility
แล้วก็ข้าวหุงเอามาละหมูกรอบคะน้าปลาเค็ม
ใช่ไหม เอามาเยอะๆเลยฉันรัก creeper creeper
อร่อยนะร้านเนี้ย
ข้าว
creeper
เอาไหม
ไม่
ซอมบี้
หนูฟ้าจะ
อุ๊ปส์
หนูฟ้าจะไปทำให้มันแก้วหนูหนูทำไม่เป็นหนูไปอบมาแล้วนะ
เหรอ
แต่หนูทำไม่เป็นเพราะมันต้องกี่นาทีหนูกลัวไหม เหรอหนูเอาไหม นั่นน่ะ ทำไม่เป็นก็เลยกลัวไหมก็เลยเออ
เดี๋ยวทำ
โอเคมา
มัน
ปายาล่องหน
ต้องได้หลักยาฆ่าเชื้อเพราะติดมิลาละมั้งมิลามเป็นหลอดลมอักเสบ
จะไปหาหมอเปล่า ไม่ใช่โควิดหรอก
ไม่โคแล้ว
เป็นหวัดเนี่ย
เพราะว่าฉันฉันตรวจดู
เป็นหวัดเนี่ย
ใช่
แล้ว
เป็นหวัดเนี่ยนี่
โอเคมา
ก็ที่ฉันส่งไปให้ดูไงเป็นหวัดอะหวัดอะไรไม่รู้
สมมติพี โอวีเพื่อนผม ห้าม อะไรอ่ะ
มิลามิลาเลย
วิ่ง อะอะไรอะไรเออ
มิลาเขามีไอไอหนักเลย
อะอะไรมาตีฉันเนี่ย
แน่นหน้าอกเลยอะ
อือเฮือ
ไหนช่วย
ไอไอหนักไง บอกแล้วหลอดลมอักเสบไม่ต้องเป็นอะไรอ่ะเชื้อโรคเดียวกันเหอะ
นั่นแหละ กับดัก โอเคมา กับดักที่สี่สำเร็จ
ไป
กับดักที่ห้า
ออกมาบ่ายสองโมง
สุดท้ายอือหือ
เพราะว่าหนูออกมาสามโมง
วงจร redstone นี้ถ้าใครไม่รู้จักคือ
ไปด้วยนะพรุ่งนี้
<laughs> คุณไม่เคยเล่นไหมครับ
ไปด้วย
ไม่รู้ต้องตื่นเช้าอะ
ไม่ให้ใช่ไหม
นี่
เราตื่นหรือเปล่าเรา
นี่คือไม่ใช่กับดัก
ถ้าตื่นก็ไปอย่างเงี้ยเอ้ย MINHO
แต่มันเป็น เอ่อ
MINHO มาดูนี่นี่เอานี่ไปลงนี่เอ้ย
เอ่ อ โอเคมาเรามาทำต่อกัน มา
พ่อมันยังพูดว่าอะไรรู้ป่ะ
เอ่ อ
MINHO ขยันลงคลิปไปป่ะ
เอ่อ
เออเยอะ
มันแข่งกับพ่อมัน
เยอะไป
นี่มามาเมื่อไหร่
วันที่สิบ
เอาแบบนี้
สิบเหรอ
อืมที่จุดยาวๆอ่ะ
อีกอาทิตย์หนึ่งเลย
อืมเด็กมันหยุดไง
กับดักนี้ฉลาดมาก
เข้าพรรษาอาสาอะไรเนี่ย
ใครไม่ฉลาดคือแบบ
อืม
ไอ้เข้าพรรษาอะไรวะ
เอ่ มถ้าถ้าคุณดู YouTube มาก่อน
เอออาสาหรืออะไรสักอย่าง
ก็คุณคงรู้นะ ชิชิชิ
แต่หนูไม่หยุดนะ
เป็นกับดักโหดร้ายอีกแล้วโบโอ
ไม่มีศาสนาคนจีน
โถเอ้
แล้วแล้วนี่ที่อะไรเนี่ย
ย โถเอ้ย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 เถอะ
อ๋อ ได้ แต่มันก็มันก็กรอบแล้วนะอันเนี้ยหนูแยกมาเผื่อมันไหม้
โทษที
มันแห้งแล้วส่วนอันนั้นน่ะมันมันนั่นก็
โอเค
ให้เด็กด้วยนุ่มๆแต่เด็กแบ่งไปแล้ว
นั้น
กระต่ายนุ่ม
เออ
กระต่ายนุ่ม
นี่ไงกระต่ายนุ่มๆนี่นี่ดูกระต่ายนุ่มๆนี่เดี๋ยว
กระต่ายนุ่มนุ่ม
มานี่
เราเคยเลี้ยงกระต่าย
กระต่ายนุ่มนุ่ม
เหรอ ใช่ใช่ใช่เอามามามากินก่อน
ไม่อันนี้ไม่นุ่มนะทุกคน กระต่ายตัวนี้ไม่นุ่ม
เดี๋ยวโก้ทิ้งรางวัลแล้วเนี่ยไอติมอะ
เฮ้ย น้องผมมา
ละลายหมดแล้วเนี่ย เร็ว
Hey you what's up man
MINHO ยังไม่กินสักคำเลย
โอเคมา
เดี๋ยวก่อน MINHO เนี่ยจะโดนยึดแล้วเชื่อไหม
เอ่อ
เขาจะโดนแล้วอีกนิดนึงที่เขามัวแต่อัด
โอเคมา กับดักนี้ใช้ได้ผลสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ด้วยกันนะคะชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามถ้าอยากช่วยเขานะ โอเค
ดูเสียงแม่บ่นก่อน
คุณช่วยไม่ได้แล้ว
ดูเสียงแม่บ่นก่อน
แต่คุณกดติดตามเล
ทุกคน ทุกคนดูเสียงแม่บ่น
ย บาย กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย เย่ เย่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 